คือจากช่องอะไรคะ No Skin Channel ใช่ไหมฮะ
สวย
ก็ไปวีพ่อ
ก็สวย
แล้วก็
มึงดิ
ช่องอะไรนะ
ป้ายของกูหายหมดเลย
ช่องอะไรนะเปา อ้าวเขาชื่อช่องขนนะฮะ
ไอ้เกด
ช่องชื่อว่าอะไรอ่ะ
ของหายหมดเลยอ่ะ
บอกมาดีๆ
เฮ้ยดาบฟรีอีกแล้ว
มาเบตอง
เฮ้ยดาบเขา
ไม่ให้
อันนี้เราก็จะมาต่อสู้กันแล้วนะฮะ
เอามาดิดาบเขาหายอ่ะ
หนึ่งสองสาม
แกดาบมา
เฮ้ยอย่าแกล้งคนอื่นสิ
ดาบมา
อย่าแกล้งคนไม่มีทางสู้สิ
เร็วดาบมา
อย่าสู้กันนะ
เร็วดาบมา
ออก
ไม่ไอ้ชาร์จรวมไปแล้ว
คือเรายิงธนูไม่เก่งนะฮะ
ไอ้ว่า
ไอตัวพี่
ไอ้เป้า
ขอจับทางเก็ตออกแล้ว
อะไร
เอาดาบมา
ไม่ให้
โอ้ย
เอ้าได้ไอ้หำ
ใครชื่อขาวไม่มี
ไม่มีมีแต่ชื่อตูด
เฮ้ยไม่ได้แล้ว
โอ้
เป็นไงเจอน้องแบ็คสอง
ดาบเขา
ดาบเบตองโคตรแรงอ่ะ บอกเลย
ก็บอกแล้ว ก็แค่
เกย์ของเกย์อย่างเงี้ยแหละ
ทำเน็ตสี่ทำเน็ตสี่
โอ้ ตายตายตาย
อะไรเจ้าคนแค่ไม่เชื่อว่ะไอ้ครั้งก่อนกูไม่เคยตาย
ไอ้เบตองแม่ งแรงยิ่งหายเลย
การเดิน
เอาทำไม
คือดาบเราไม่ติดกับเบตองเลยนะคะตอนนี้โอ้โห
แป๊บนึงทำไมเวลเขามี
ถ้าจะน็อกแบกกันซะขนาดนี้อ้า โอ้ ตรงที่หน้า
เฮ้ยคนบรรยายทำไมบรรยาย
เฮ้ยเป็นยังไงเป้าเดี๋ยวเขาเอาเวลอีกนะ
อืม อืม อืม
เออทำในระยะไกลก็ได้ไม่เป็นไร
อืม
ไอ้เลว
เอ้าแต่เขาไม่ได้เวลไง
อ้าว
เอาก็แลกกันไง ก็แลกกับเบลไงที่พี่วิวเอาไปอ่ะ
ไอ้เบตอง ไอ้เบตอง
อะไรอะไร
เบตอง
ต่อไปยัง
เอ้ยยังอ่ะ อุ้ยอุ้ยจะตาย
เป็นอะไรกัน
ตายจริงเนี่ยดาบโคตรเบาเลยอะ
จะตายแล้วเนี่ย
การเดินทางด้วยความเรียนรู้
เออ
อุ้ยกูบินเลย เอานี่เขาเอาพ่อมาเอามาเนี่ย
โอ้ เว้นระยะห่างไม่ได้เลยใช่ไหม
แต่พ่อหมดนะ
ได้โอ้โห
ไม่ได้
เขาจะบินนะ
ทำไมไม่ 30
พี่เบตองมันเก่งว่ะ
ไม่เก่ง
เฮ้ย พี่ใบตองขอยิงโตค้ามหน่อยนะ
เฮ้ย
เอ้ยเสร็จยังไอ้
อ้าย มันจะยิงอัด <laughs> อืม
แลกกัน ไม่โดน
ไอบิวขอทดลองดาบหน่อย
ไม่ตั้ง
เลือดลดเยอะไหม
อ๋อ
เอาไหนไม่
เบตองก็ติดไปด้วยดิเพราะว่าชุดก่อนหนูมีทอ
ฮะแกตีเขาแล้วเหรอ ไม่เห็นรถเลย
ไอพี่ต่อสองอะ
หนูทอแหละ
อะไรอะไร
อุ้ยโหดจัด
ไม่แหลกก็ไม่เป็นไร
ไง
โอ้ ถ้ามันจะ <laughs>
เอา infinity ด้วย
โม
เอ้ยเราขอลองหน่อยดิ
แต่งกแล้วมันจะได้ไหมล่ะ โอ้โห
ขอลองหน่อยนะไอ้เป้า ไม่แรง
อุ้ยเอ้ยมันกินแล้วอ่ะ
แรงไหม เออไม่แรงโอเคเขาใช้อีกอันหนึ่ง
เราจะเสียเปรียบนะ
กระเจียวหนึ่งแปด
กระเจียว
อ้
มาก็พร้อมแข่งแล้ว
ถ้าให้กูเป็นขนาดนี้นะเป็นนาซาเหอะ
มันไปไหนวะ
ว้าวกูไม่ตายตัวตก
โอ้ ไม่ต้องแม่งตีแรงยิ่งหายเลย
โอ้ไอพวกโหดทั้งหลาย
ว้า
ไปวิวดูเลือดกันหน่อยดิมันเข้าเปล่าวะ
เข้าเยอะด้วย
เหม็นหายเลย
เออ
เฮ้ยลดแล้วลดแล้วลดแล้ว
อย่าติดมุก
เฮ้ยเขาตก ช่วยตัวด้วยตัวตกไม่อยากโดน
โอ้ จะตายแล้ว
ชีวิตฉันโดน
วิวดูเลือดดิมันลดยังเนี่ย
ไม่ลดเลย
วูรถเยอะเลยอ่ะ
เยอะอะไรแทบไม่ล้นเลยแทบไม่ล้นเลย
โอ้เยอะมากเลยโดย
โอ้
นั่นไงบินเหมือนพี่อีกแล้ว
เบตงจ๋า
นี่ขนาดไม่ได้กินแอปเปิลทองเนี่ยตีโคตรเบาเลยเก็ต
ลืมครับ
นั่นไงบินอีกแล้ว
ก็จะทำยาลิลิเจนยาดิ
ไม่มีดิโอ้ถ้ามียานี่พี่ชนะเรียบร้อยอ่ะ
โอ้
เพราะพี่ทำระเบิดอัปเปอร์ไฟได้อ่ะ
โอ้โหด่ากู
เสร็จยังเสร็จยัง
โอ
ลอง้ด่าหน่อยป่ะ
ยถ้ามันจะแหลกกันสักขนาดนี้นะ
No way
แล้วเราจบ
ด่า
โอ้ดาบมันกากเหมือนกันอะ
เราว่านะคลิปเนี้ย
จากเวล32เหลือเวล7เว้ย
เฮ้ยเหลืออีก26ไม่เป็นไรเหลือเฟือ
ไอ้วิวมานี่สิมาทดลอง
โอ้ยโอ้ยติดมุม
หลุดอะ ยังไม่ได้เข้าเลยอะ
ไอ้วิวจะออกของแพ้อะไร
โอ
เขาบอกรถ
้ยเบตอง
หลุดครั้งที่หนึ่ง
อยู่หลบคันเทพแล้วก็ตี
ไปไหนอะวะ โอ้ย
มันไงเกงแตกแล้วเกงกับรองเท้าแตกแล้ว
จริงดิโอ้
เอา
ห้าแล้ว
เฮ้ยอย่าขึ้นไปดิลงมาลง
เก็ตไม่โดนเราตี
โอ้
ลอย เก็ตดูพี่ไม่ได้แล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงอีฟ
อี
ตายสุดเถอะ
มีการอีด้วยเว้ย
อุ้ยกางเกงหลุด
เสื้อหลุดเลยไม่ต้องกลัวหรอกต่อไปจะเป็นเสื้อ
โอ้
เอ้ยทะลึ่งว่ะ
เนี่ยรองเท้ามันหลุดเลยเนี่ยรองเท้ามัน
ก็ไงรองเท้าหลุดแล้วอ้า
ไอเวท ไม่ต้องทะลึ่งมากเลย
รู้เพิ่งรู้ว่าตัวเองจะตาย
ไม่พี่มีเบนด้วยไงเบนสี่เบนสี่คือการ
อย่านะ No Skin Channel เขาเก่งมากค่ะทุกคน
ไม่อยากรู้
เริ่มไปตองรถไปเนี่ย
ไม่ลดเลยเพราะกรอบพี่แข็งแรง
โอ้
มึงเกม
ให้ตายเถอะพระเจ้าจอร์จ
เบนสี่ของพี่โคตรดีแหละมันคือแบบเบนสี่คือแบบทำลายเกาะทำลายเกาะ
โอ้ย
เจ้าจอมันยอดมาก
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
เรือเจ้าจะแตกใช่ไหม
โอ้ยกางเกงจะหลุดแล้ว
โอ้เฮ้ยชุดเกาะพี่ยังเขียวอยู่เลย
ทับเน็ตมันได้ปะ
โอ้ยอีบ้า
เฮ้ยมีใครให้เขาทดลองบ้างเนี่ย
ไปเปาไว้ลูกเกมซีเชนแนลอ่ะ
กูยังทำอะไรอยู่
เฮ้ยไม่นั่งไก่มันเปิดประตูได้
ผู้ชนะคือไปตอง
เดี๋ยวออกมา
ตาย
กูยังออก
เบตองสู้กับวิวต่อเลย
มาใครลงมาได้เลยลงมาให้หมด ไอ้เกมมาเก็บของเราเกมมาเก็บของเราเกมเก็บ
เฮ้ยเกตทดลองแป๊บดิ
ไม่เบตองก็ที่หนึ่งแล้วไง
เกตทดลองแป๊บดิ
ไม่เดี๋ยวเกมไปสู้รอบอะไรอ่ะรอบที่สาม
เกตมาทดลองเลยดิ
แล้วดูไปทำของใหม่แป๊บ
เกตมาทดลองแป๊บดิ
บอกแล้วเจอชุดเกราะระดับสี่ร้องหมด
ว่า
มาทดลองแป๊บ
เดี๋ยวพี่ไปซ่อมชุดเกราะแป๊บ
เป็นตัวแม่กูจังเลย
มาทดลองเลย
อ้าวเปล่ายิงจากรถเลยนะ
ตี
ได้ตีนอกสนามแม่งเลยตอนมันกำลังเป็นชาร์จของอยู่เนี่ย
อุ้ยวิว
ลดปะ
อยากจะบอกว่า
ลาก่อน
ไม่ลดเลยกลับ
เกาะแกกากมาก
โอเคอันใหม่อันนึง
ไม่ โหเท่าเดิม
ลดไหม ไอ้ไฟ ใช้ดาบเดิมดีแล้วใช้ดาบเดิมดีกว่า
ชอบดูดตรงนี้ไหม
โอ้โหรู้สึกดาบเต็มบ้านเต็มเมือง
เดี๋ยวไปซ่อมชุดกรอบแป๊บ
ไม่ต้อง
มาแล้ว มาแล้ว
พ่อรู้ไปก่อน
ฆ่าฉัน ฆ่าฉัน
ถือว่าโหด
ให้ตายดีกว่า
พ่อเรียน
พอรู้เป็น
โอเค เดี๋ยวฆ่าให้
เดี๋ยวซ่อมไปเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่นของ
เอ้ยขอซ่อม
ซ่อมชุดกรอบแป๊บ
เออขอซ่อมเหมือนกัน
ตั้งสุดก่อนแม้
เอาแม่พังเลย
ก็นะฮะ สรุปว่า
มันก็จะพังเลย
หนูจะบอกว่าแค่นี้หนูแพ้ โอเคไหมแบบทุกคนก็น่าจะรู้แล้ว
สุดยอดเขาฝึกวิชาอะไรมาวะ
สรุปว่าเราน่าจะแพ้นะคะ ส่วนเบตองก็น่าจะเป็นที่หนึ่งมากเลยนะคะ เพราะว่า
เทพมากนะครับ
คือแบบมันตีจนชุดเกราะกูพัง
มี
ก็จบกันไปแล้วนะคะ
แอปเปิลทองกูมีดาบ
เพราะว่าคลิปเรามันถ้าเกิน15 นาทีมันไม่สามารถลงได้
ก็
ขอบคุณค่ะ
protection
คือมีแอปเปิลทองแต่กูมีดาบ
ว้าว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 อ้าวหลุดอีกแล้วอ่ะ
แรงอ่ะเนี่ย